เคสนั้นเขาตอกฐานอยู่ <laughs> น้องชื่ออะไรนะ น้องกี้ใช่ไหมน้องกี้ตอกฐานด้วยใช่ไหมฮะ มันใหญ่เห็นปะที่เราเคยบอกไปเลย จมูกใหญ่คำว่าจมูกใหญ่มันกว้างมากเราต้อง scope มาฮะว่าใหญ่ตรงไหนแก้อะไร เริ่มแต่แรกเลยถ้าใหญ่ที่ปีกลดปีกช่วยได้ เสริมจมูกลดปีก ใหญ่ที่ปีกเก็บปีกให้เล็กลง ตรงนี้ใหญ่ตรงนี้อ้วนกลมตรงปลายจมูกจับดูมันจะเห็นเลยว่ามันเป็นตุยๆเป็นไขมันเนาะอันเนี้ยเสริมจมูกลดไขมันปลายจมูก ตรงนี้ก็จะเล็ก แต่ถ้าเป็นตรงนี้ ตรงนี้เรียก hump เสริมจมูกตะไบ hump ตรงนี้ก็จะ slope ขึ้น แต่ถ้าตะไบแล้วไม่หมด แล้วก็มีจุดนี้อีกจุดตรงนี้เรียกฐานจมูกกระดูก ถ้าเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกระดูกต้องตอกฐาน เสริมจมูกตะไบ hump ตอกฐาน ใหญ่แก้ไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าสมมุติเราใหญ่ทั้งหมดเลยก็ต้องทำทั้งหมดนะ เสริมจมูกตอกฐานตะไบ hump ลดไขมันลดปีกส่วนมากลูกค้าจะมีปัญหาจมูกแต่ของน้องกี้เมื่อกี้ไม่ใช่จมูกชมพู่นะ แต่คุณหมอจับแล้วว่ากระดูกเขาใหญ่ ถ้ากระดูกใหญ่แล้วเสริมอย่างเดียวโอเคมันจะเรียวขึ้นขึ้นอยู่กับปัญหาและความคาดหวังความกังวลของลูกค้า อย่างคุณหมอถามน้องเมื่อกี้น้องบอกว่ากังวลค่ะ กระดูกตรงนี้มันใหญ่ ถ้าอยากให้เรียวขึ้น ปีกเขาไม่ได้กางน้องกี้ลดปีกด้วยใช่ไหมครับ เสริมจมูกลดปีกตอกฐาน เพราะเขาใหญ่ที่ปีกด้วย เก็บปีกแล้วยังไม่เล็ก เพราะเก็บปีกแล้วว่าจมูกเรียวขึ้นแต่กระดูกเราไม่ได้เล็กนะเพราะถ้าอยากให้กระดูกเล็กด้วยก็ต้องตอกฐาน ก็จะเป็น 3 รายการ เทคนิคไหนก็ตอกได้